สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย วันนี้พบกับบ่าวลำปางตามข่าวมาให้กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงการสรุปแนวทางการหารือเกี่ยวกับกำหนดราคาอ้อยของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนั่นเองครับ ประชุมเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมานั่นเองครับว่าจะมีข้อสรุปกี่ข้อกันแน่และก็มีอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญนั่นเองครับ ก็คือเรื่องหลักๆก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องอ้อยไฟไหม้บ้าง คืออ้อยไฟไหม้นี่ก็จะโดน 60 บาทนั่นเองครับ เพราะว่าจะโดนหักในส่วนนี้เพื่อเอาไปจ่ายให้กับผู้ที่ตัดอ้อยสด 120 บาทต่อตันอ้อยนั่นเองครับ เงินส่วนนี้ถ้าได้หักจากไฟไหม้แล้วได้ยังไม่ครบ รัฐบาลก็จะเติมส่วนนี้ให้นั่นเองครับ ก็จะเป็นข่าวดีสำหรับคนที่ตัดอ้อยสด และก็จะเป็นข่าวร้ายสำหรับคนที่ตัดอ้อยไฟไหม้นั่นเองครับ ก่อนไปฟังแนวทางและสรุปอะไรต่างๆ รายละเอียดก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับสรุปแนวทางการหารือกำหนดราคาอ้อยและผลตอบแทนและผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทราย ส่วนของชาวไร่อ้อยปี 2567/68 ปีการผลิตหน้านั่นเองครับ ประชุมครั้งที่ 2 วันจันทร์ที่ 17 มิถุนายนที่ผ่านมาเวลา 13.00 น.ณ ห้องประชุมของสอน.นั่นเองครับ สรุปพอเป็นแนวทางเป็นข้อๆดังต่อไปนี้เลยนะครับ ข้อที่ 1 ก็คือให้เห็นควรยกเลิกเรื่องการกำหนดราคาอ้อย 2 ราคานั่นเองครับ ก็คือที่ให้แยกราคาอ้อยสดและอ้อยไฟไหม้นั่นเองครับ เนื่องจากการคำนวณมีความซับซ้อนและยุ่งยากที่จะทำความเข้าใจกับพี่น้องชาวไร่อ้อย ก็ควรยกเลิกการกำหนดราคาแบบนี้ไปก่อนนั่นเองครับ 2 ก็คือการหักเงินค่าอ้อยไฟไหม้ อ้อยยอดยาว สกปรกและสิ่งปนเปื้อน อัตราก็คือ 60 บาทต่อตันนั่นเองครับนำเงินที่หักได้ส่งกองทุนอ้อยและน้ำตาลทราย เพื่อที่จะเฉลี่ยคืนอ้อยสดทั่วประเทศ มีภาครัฐเติมเงินให้ครบได้รับ 120 บาทต่อตันอ้อยนั่นเองครับ ก็คือหักมาแล้วก็เอามาเฉลี่ยจ่ายให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยให้ได้ครบ 120 บาท ถ้าไม่ครบรัฐก็จะเติมส่วนนี้ให้นั่นเองครับ 3 ก็คือให้นำเสนอเงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดในอัตรา 120 บาทต่อตันของฤดูกาลผลิตปี 2566/67 ปีการผลิตที่ผ่านมานั่นเอง ไปพร้อมกับข้อเสนอของปีล่าสุดก็คือปีหน้าปี 2567/68 นั่นเองครับ ถ้าเป็นแนวทางแบบนี้พี่น้องก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินช่วยเหลือ 120 บาทในปี 2566/67 อย่างแน่นอนนั่นเองครับ 4 ก็คือสน.จะนำเสนอข้อหารือของเรื่องชาวไร่อ้อยตามข้อ 1 2 และ 3 เสนอต่อเลขาสน.ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเพื่อให้ดำเนินตามเป็นข้อข้อ 1 2 3 4 ตามนี้เลยนะครับจะเป็นอย่างไรความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรและก็จะมีสิทธิ์ได้ตามนี้หรือไม่อย่างไรเราก็ต้องรอรับฟังและก็ติดตามกันตอนต่อไปนั่นเองครับแล้วผมก็จะเอามารายงานให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยว่าจะได้รับตามที่เสนอ 1 2 3 4 หรือไม่อย่างไรนั่นเองครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวเรื่องราวเกี่ยวกับอุตสาหกรรมชาวไร่อ้อยนั่นเองครับ